ต้องไปหาขี้ซี่แม่นบ่น้องแหละ
เลยต้องไปหากิซี่
โอ้ ไปหาขี้ซี่
ก็มาหากิซี่เอายังกิน
โอ้คืออ่าเรื่องการหาเงินนี่มีแต่หาขี้ซี่อย่างเดียวบ่
หาที่เดียว
โอ้
มัน
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกะมาพบมาพ้อกับอ่าบ่าวจิตคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองหอยน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่าพี่แลอ่ามาหาครอบครัวของน้องทินเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็มีอ่าข่าวดีเนาะอ่าสำหรับครอบครัวของอ่าน้องเพิ่นก็เนื่องจากว่ามีอ่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนเพิ่นเพิ่นแหละฝากเงินมาผ่านทางบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะให้บ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะบ่แสนสบายดี
เนาะโดยสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้กะ
มายังบ่เซ็นมานี่
เอ่อซื้อข้าวมาให้กับทางน้องทินเพิ่นเนาะ
โอ
อ่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็หมายถึงว่าแม่ยายกูดเนาะเพิ่นผู้ที่ว่าเคย
้ โอ้
อ่าช่วยเหลือเรื่องเพื่อนชาติเพิ่นนี่แหละเนาะ
โอ
เพิ่นยัง
้
พี่น้องคิดถึงเนาะยังเป็นห่วงเป็นใยน้องทินอยู่เนาะเพิ่นก็ได้อ่าฝากเงินมาให้บ่แสนซื้อข้าวมามอบให้กับทางน้องทินเพิ่นอีกเนาะ
โอ
อ่าช่วงมื้อนึงนี่ที่เพิ่นเงียบหายไปก็เพราะว่าทางอันแม่ยายกูดเพิ่นก็
้
อ่าเพิ่นติดโรคโควิดเนาะเพิ่นก็ได้บ่ได้เข้าข่าวมาหาบ่แซนก็คือมื้อนี้เพิ่นก็ได้อ่าดีเซาแล้วเนาะเพิ่นก็ได้
อืม
อ่าฝากเงินมาให้ซื้อข้าวมาให้กับน้องทินอีกเนาะ
โดยโดยอ่ะก็ขอบ
ก็หลายเดือนนะที่บ่แซนบ่ได้เข้ามาเนาะ
โดย
โดย
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะโดยโดย
โดยโดยต้องขอบคุณแม่ยายกูดเนาะ
โดยโดยอ่ะก็มานำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยพี่น้อง
ก็มาบ้านน้องทินเพิ่นน้ำกันคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ถือข้าวของมาช่วยกันเนาะมื้อนี้ก็ได้
แม่นก็หลายพอสมควรเนาะบ่ตามมานี่
แม่นแม่นหลายพอสมควรอยู่บ่เสียนเพิ่นจุดเฮ็ดอ่า
เกือบมากกระสาดเนาะ
เออเกือบมาก็สองทางพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดยอ่ะกะสิอ่าบ่จิตสิขึ้นไปถามเพิ่นก่อนเนาะซะเนาะ
แม่นแม่นยันคำมันมืดก่อนนะ
อ่า โดยโดย เนาะพอพี่น้องก็พอดีว่าบ่จิตก็อ่าหลายเดือนเติบได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะก็เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าขึ้นไปหรือว่าไปถามไทยเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยอ่า บ่ได้มาหลายอ่ามื้อบ่มาหลายเดือนเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ โดยโดยก็คือสิอ่าประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะสภาพเพิ่นซันดันแป้นของเพิ่นเพิ่นก็นึ่งข้าวอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่จิสิขึ้นไปหาเพิ่นเด้อเนาะว่าแม่นผู้ใดเด้มาบัดนี้บ่ได้ลูกสาวบัดนี้เนาะอ่าน้องดาสบายดีน้องมือสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่สิ นุกเป็นบ่ นุกเป็นบ่น้องดาฮะ โอ้เพิ่นก็บ่เคยได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ บ่แล้วกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เด็กอ่าอยู่อ่าบ้านนอกของนาเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าหากว่าอ่าว่าแล้วก็เป็นอ่าบุคคลนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็น้องนี่เพิ่นก็บ่เคยเนาะแม่นบ่ อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่นมมือสินมมือคือระบาวนี่ดู อ่าเพิ่นก็บ่เคยพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่ามาบัดนี้คือหลายคนแท้เนาะบัดนี้เนาะโดยโดยอ่าสบายดีเด้อสบายดีโดยโดยโดย
สวัสดี
โดยโดยปอ เครื่องของหลายแท้บัดนี้เนาะโดยอ่ะสบายดีสบายดีอ่าเป็นอ้ายบ่ อ๋อเป็นอ้ายอ่าของน้องเองบ่
โดย
โอ้โดยโดยแล้วผู้นี้ได้อซะอ๋อสบายดีสบายดี อ่า เว้าคือเป็นตาย้านที่พี่น้องสายตาเพิ่นนี่ก็ได้เนาะ โดยโดยป้าเครื่องของมีอีหยังแน่นี่เนาะพลึกพร่ำได้พี่น้องเอ้ยเครื่องของ
คนบ่เต็มนะ
ฮะ
คนบ่เต็ม
คนบ่เต็มบ่โอ้ อ๋อคำเต็มน่ะเป็นอ่าซ้ำไดเต็มนะ เออคือว่าบ่เต็ม
เต็ม ยักมันบ่เต็ม
โอ้โดยบ่
มันเต็มมันคำเต็มมันปากได้
โอ้อันนี้เพิ่นบ่ปากบ่
ปากบ่ได้
อ้าวเนาะพ่อพี่น้องเป็นหยังเพิ่นคือเป็นแนวนี้
เจ็บจัก
บ่ โอ้คนบ่เต็มเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง อืมๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละ เบิ่งนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าจากอันนี้ก็ตะกี้แต่ก่อนประมาณ สามสิบ สี่สิบ พี่น้องเอ้ย อ่าสัตว์โก้ขึ้นจนฮอด เก้าสิบห้าพัน พี่น้องเกือบฮอดแสนเนาะ อ่า อ่าปลากระป๋องพี่น้อง อ๋อก็มีอ่าขนมนมเนยเนาะเครื่องกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามีโอ้หลายสิ่งหลายแนวพี่น้อง อ่ามีไข่แน่เนาะมีข้าวสารแน่เป็นจังได๋มื้อวานนี่ก็มาอยู่อ้ายคือบ่เห็น
บางซี่
ไปหาขี้ซี่
ชวนดูบางซี่
โอ
เอามีข้าวกินยัง
้ บ่ไปกับไผนี่
ลูกนะ
สามคนเบิดคนนี้
อืม
โอ้ตัวพากันนั่งไกลแท้บ่ฮะคือบ่ยับเข้ามาใกล้ๆกันบ่ย่านบ่ย่านกันบ่นี่ฮะ ปาโดโดยอายับเข้ามาอ่ามาแต่ก่อนก็บ่เคยเห็นก็คือน้องชื่อว่าจังไดก็ ชื่อว่าจังไดเนาะ
น้องวิน
น้องวิน อายุเท่าไหร่ได้นี่ บ่จักบ่ โอ้ก็คืออ้ายนี่เป็นคนอ่ามีลูกจักคนก็
เช้า
มีลูกสามคนเนาะอืม โดยโดยอ่าไปหากิซี่เมื่อวานนี้ได้หลายบ่
แล้วอยู่แต่พอนั้นแล้ว
เลยพอปานนั้น <laughs> ก็ซื้อข้าวบ่ไปขาย
ที่เขา
อืมบ่มีข้าวกินน่ะไปหากิซี่
หาที่ของเขากิน
โอ้โดยพี่น้องเบิ่งนี่เนาะน้องก็ไปคือกันบ่
ไปบนช้าง
อ๋อไปได้เฮ็ดได้ไดนะฮะ
เอามาเงี้ยวเงี้ยก็ขึ้นท่า
ไม่เหี่ยว ปลา ตัวโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้บ่
ดูชา
โลสามพัน
เลย
โอ้ได้จักโลก็
ได้ สี่โลหกกรัม
ปอโต เอามาในซื้อข้าวอยู่ทางไหนไอ้บัด
ในบ้านนะเขาเอาในบ้านนะ
โอ้ซื้อข้าวในบ้านนี้เนาะ
หาเขาในบ้านคือ
ปาโดยเป็นจังได๋เงินขายขี้ซี่เบิดแล้วบ่ ซื้อข้าวเบิด อ๋อ
ใช้นี่เพราะ
ใช่
ใช่
มีรวมนี่
เพราะ เรื่อง
นี่ร่วมแบบใด
ก็รวมบุญ
มีกิน
ร่วมบุญเฮือนเฮือนเฮือนละเท่าไหร่
เคยชิป
เฮือนละสิบพัน โอ้ร่วมเฮ็ดบุญอยู่หมู่บ้านนี่บ่
วันพอ
โอ้ เสวัน โดยโดย โอ้เนาะพ่อพี่น้องเป็นจังได๋กินข้าวกินน้ำเนี่ยบ่ซะ
ยังมีข้าวแรงยังมีข้าวแรงนะ
ยังบ่ทันกินข้าวแลงบ่อืมได้หยังมื้อนี้
มีหนึ่งกิน
บ่มีแนวกินแน่เนาะพ่อพี่น้องเบิดปลากระป๋องเอ่อคือสิอ่าต้องใช้งานแลบัดนี้ก็ได้เนาะกินกับปลากระป๋องนี่แหละเนาะ
เลย
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง อ่าบ่ได้กินข้าวอ่าคือ ข้าวนี่เบิดจักมื้อแล้วไปหาขี้ซีนะ
ลายมือนะ
อดอดข้าวหลายมื้อเติบบ่
อืมลายมือเถอะ
อดอดจนเพลง
บ่โอ้
เลย
ตอน
คือตะกี้น่ะกินข้าวจักคาบตะกี้
ตอนเช้าตอนเช้าเดี๋ยวจะกิน
ตอนเช้าบ่ได้กิน ปลา
หาเงินก่อน
ตอนเช้าบ่ได้กินไปหาเงินก่อนเนาะ ตอนแลงจึงกิน
เออตอนกิน
ตอนตอนเที่ยงนี่ฮะ
ไม่ได้กิน
ป้าคือมื้อละคาบบ่นี่ ป้าโธ่
มันมีเขา
จักมื้อได้คำว่าเออ รุนแต่บ่
ช่องมือ
เขาเขามือนะ
อดข้าวในสองมื้อบ่
เลย
อ๋อพี่น้องกินข้าววันละคาบแม่นบ่
อืมนะครับ
ป้าโธ่สุดยอดหลายเนาะนี่ก็ได้ อืมอันนี้ก็จะเป็นน้ำอ่าน้ำปลาเด้อน้องเด้อน้ำปลาคือเคยใช้อยู่ดอกเนาะเคยใช้อยู่แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วน้ำปลาน้ำซีอิ๊วพร้อมพี่น้องเอ้ย
คือใช่
โอ้ถือว่าเครื่องของมันนี่ก็หลายพอสมควรอ่าเป็นจังได๋ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะเพื่อสิหาได้ซำนี้หน่อย โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้เนาะพ่อพี่น้องก็เพื่อสิหาได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิหาได้นี่ก็ หากี่ชีมื้อนึงนี่บ่พอเนาะ
บ่พอ
หาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางครอบครัวของอ้ายเพิ่นเนาะอยู่กันสามคนพี่น้องเอ้ย ที่ผ่านมาก็พากันอดข้าวอดน้ำแม่นบ่ อ่าถ้าหากว่าเขานำจำปาเบิดอ่าบ่มีเงินซื้อ ต้องไปหาขี้ซี่แม่นบ่น้องแหละ
เลยเอาไปหากิซี่
โอ้ ไปหาขี้ซี่
ก็มาหากิซี่เอายังกิน
โอ้คืออ่าเรื่องการหาเงินนี่มีแต่หาขี้ซี่อย่างเดียวบ่
หาที่เดียว
โอ
มัน้ <coughs>
ถ้าไปลำหน้าได้ใช่ลำหน้ารับจ้างเขาบ่ลำเขาบ่จ้างบ่
ได้เข้าไปมัน ใครก็จ้างได้ไปได้หมด
แต่ว่าอันนี้ปัญหาคือบ่มีคนจ้างบ่
อืมยังมีคนจ้างอยู่ยัง
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย ก็คือสีแนวนี้เลยเนาะนี่ก็นะคือทางน้องผู้นี้กัน
หาบ่ไปใครเขาจ้างบ่มีเขากินที่เฮือนอีก
ฮะ โอ้
ไปจ้าง
ไปรับจ้างกันบ่
เพื่อจะทาทาเงินไปให้ทาเงินเขา
อ๋อ
มืออื่นพุ่นแหละดับมันนี่มืออื่นอย่างไร
เออแบบนั้นบ่
อืม
คือดำหน้ามื้อนี้อ่ามื้ออื่นจังได้
อืม
อ่าโมเมนต์ว่าดำมื้อนี้ได้มื้อนี้แล้วบ่
บ่
อ๋อเพิ่นคือบ่ให้มื้อนี้แล้ว
จะเขามีเงินเนี่ยมีมีเงินเงินหน่อยดิเงินใบใหญ่
อ๋อ โดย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 เนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเป็นจังได๋น่ะแม่ยัง ฮะ ไปไส ไปไสก็
ลงตารางลงตาราง
ลงตาราง เออเป็นจังได๋ผู้นี้ก็สิลงบ่
อีกแล้ว
<laughs> พากันใส่สายตาอยู่นะพี่น้องเนาะสายตาพิฆาตเด้อพี่น้องเนาะคันเป็นในนี้เนาะ โอ้น้องพี่น้อง ป้าเด้อ บ่จิกก็ย่านอยู่เด้อพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะมาเห็นสายตาเพิ่นพี่น้อง อื
เป็นหาโลนพุ่นนะ
ม ฮะ
เป็นหาโลนนะนะ
อันนี้เลย ตัวนี้เลย
ว่านั่นไงในกรมฮะ
ว่าชื่อว่าอโลน
คือว่า
อาโลน
อืม
โอ้ โดยโดยเป็นจะได้เพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้วบ่
บ่
เพิ่นบ่มีครอบมีครัวบ่
คนบ่เต็ม
ตั้งแต่เกิดได้นี่
บ่หาตัวความซื่นนี่
หากว่านมาชื่อนี้
เป็น
อ๋อตะกี้เป็นจังได
มาแต่วิกมาแต่เฮ็ดวิกอยู่พูย
มาจะเฮ็ดงานวิก
อยู่ชู
โอ้
อยู่ผู้ผู้ไป
บ่ ตะกี้เป็นคนธรรมดาคือเฮานี่
อืม
โอ้ยบ่แม่นยัดใส่หลายบ่เนาะพ่อพี่น้อง
มาแต่ผู้ผู้
โอ
เฮ็ดมาแต่ผู้ผู้มาเป็นเลย
้ บ่ บ่แม่นเฮ็ดแนวมันบ่ดีบ่
จักของเขา
อืม
ผู้บ่จัก
อ้ายได้ใส่เฮ็ดอยู่บ่เป็นหยังคือบ่เฮ็ด
อืม บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เออ
เฮ็ดกับมุมบ่หังอ่ะ
โอ้ห่านจะควมได้ไสเนาะ <laughs> โดยก็เฮ็ดได้ก็บ่ห่างเนาะพ่อพี่น้องเนาะแม่นความเพิ่นว่าเนี่ยเนาะ
เฮ็ดเจ้านั่นเจ้าซื้อเขากินแน่
แม่นโอ
เฮ็ดห้ยังได้เฮ็ดหยังที่ซื้อกินแน่เจ้าได้เช้าหมดเช้านี่
โดยโดย แม่นแม่นแม่น
ซื้ออีกบ่ได้
แม่นผู้นี้ก็คือกันเด้อน้องนาเด้อใหญ่มาน่ะอย่าเฮียนเฮ็ดเด้อ
เลย เลย
อ่าสุมาดมกาวอย่าไปเฮียนเฮ็ดเด้อ
เลย
อ่าเพราะว่าเฮ็ดหยังเนาะมันสิจมเนาะครอบครัวของเฮามันสิ
กาวนี่ก็สิสมองอีก
แม่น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 
สิสมองอีกเฮาตะกี้ดมกาวตะกี้นี่
แม่นล้มบ่ตะกี้น่ะโอ้หาเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เด้ฮะ
อืมตะกี้ดม กาว นี่ไปดมอยู่นี่
ยาแล้วเดี๋ยวนี้ อ๋อเป็นหยังคือยา
แต่ยังน้อยผู้
ยามเห็นเขาสมองเอง
มันขึ้นสมองโอ้เฮ็ดตะกี้รวยบ่ตะกี้
ไปคักปานนั้นนะหักเมา
บ่ตะกี้ตะกี้รวยบ่ตะกี้คือลม
บ่ได้รวย
บ่
ตะกี้
อืม
ตะกี้ยังน้อยพอฮะ
โอ
เฮ็ดแต่ยังน้อ้ยนะซ้ำน้อยธรรมดาหมู่ชวนชวนเฮ็ดก็เฮ็ด้
โอ ไปตามหมู่ไปซั่นเนาะ
อืม
อ๋อบัดนี้ก็เบิ่งได้เด้อเนาะอันนี้ก็บ่แม่นว่า
อีโอ้ยเป็นหมู่
โดยอันนี้ก็บ่แม่นว่าบ่จิตอ่าเว้าบ่แม่นว่าบ่จิตสอนเนาะอ่าเกิดน้ำดังสิมาสอนอ้ายบ่แม่นเนาะอ่าถ้าหากว่าอันใดมันดีเนาะเฮาก็เฮ็ดถ้าหาก
อืม เฮ็ดเอา
แม่นอันใดมันบ่ดีเฮาก็ควรปล่อยก็ปล่อยไปซะเนาะ แม่นเด้พี่น้องเอ้ย ก็ดีแล้วที่ว่าทางอ้ายเพิ่นคิดได้เนาะพ่อพี่น้องอ่าทางน้องเพิ่นก็คือกันเด้อน้องน่ะเด้อ
เลย
ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นคนผู้ฮู้ผู้ดี
เฮาสิไปเฮ็ดงานไง
แม่นแม่นและก็ให้สมกับผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูที่ว่าเพิ่นอินดูสงสารเนาะ
เลย
อ่าอยากช่วยเหลือน้องนี่แหละเฮ็ดให้เพิ่นภูมิใจเด้อ
เลย เลย
แม่นเด้พี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่จิตเห็นนะก็อ่าคือว่าเนี่ยเนาะอ่าถ้าหากว่าเรื่องอ่าภัยของสังคมเนาะอ่ามันก็เกิดอยู่กับอ่าทุกหมู่บ้านนะพี่น้องเอ้ย อ่ามันก็อยู่ในใกล้ตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าจิตใจของคนเฮาเนาะอ้ายเนาะอ่าถ้าหากว่าเฮาบ่เฮ็ดเนาะ ถ้าหากว่าเฮาบ่เฮ็ดอ่ามันก็อ่าบ่สามารถอ่าเข้ามาใกล้เฮาได้เนาะแม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือข้าวแบบนี้อ่าสิกินประมาณจักมื้อนี่นู่นน่ะ
ลายมือ
หลายมื้อเติบเนาะ
เลย
หลายเดือน
อืมไปเอาข้าวที่ว่าไปซื้อมื้อวานนี้ได้จักโล
หลายโลนึง
ข้าวโลนึงบ่ ปะ โลนึงนี่กินประมาณจักมื้อ
สอง
ประมาณสองมื้อบ่ปะโดยโดย
มาถ้วยเดียวมาถ้วยเดียว
เอ้า โดย อันนี้ก็บ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่เด้ออ้ายเด้ออ่ามีข้าวเนาะอ้ายเนาะมีข้าวอยู่จังซี่ก็อ่า จากที่บ่จิตฮู้เนาะก็ให้อ้ายก็ไปหา หาเงินคือเก่าเนาะ อ่าแม่นหยังดอกเนาะเพราะว่า สามเขาเบิดเนาะสามเขาเบิดเนี่ยเฮาสิแบบเอาเงินส่วนที่ว่าเฮาหานี่อ่าไปซื้อข้าวต่อหั่นนะบ่แม่นว่าสิแบบอ่ากินของเบิดก่อนได้จังไปหาบ่แม่นเด้อน้องหลาเด้อ
เวน
หาหนุนได้เนาะหนุนไว้
บืนชิบิหาชิอีก
แม่นแม่นแม่นหาไว้เนาะถ้าหากว่าคือว่าแหละเฮาหาไว้เนาะ
อืม
อ่าเมื่อใดเฮาเมื่อยเนาะอ้ายเนาะเมื่อใดเฮาแม่นเฮาก็พักผ่อนได้เนาะ
ยำหน่อย
แม่นอยู่ในพี่น้องเอ้ย โอ้มามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจได้แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า
อืม
อ่าเห็นทางครอบครัวของเพิ่นเนาะ อ่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วก็อ่าอ่าบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง <laughs> มาเมื่อวานนี่ก็มาบ่พ้อเพิ่นก็
อ่ะ
อ่าแบบ
ไปรู้จัก
เมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยนะเพราะว่ามัน
เต็มเลย
มันไกลเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าซั่นดอกมันไกลนะเพื่อสิมา มาระบัดบ่พ้อเพิ่นนะเนาะพ่อพี่น้อง โดยโดยก็คือสิประมาณนี้เด้เนาะพ่อพี่น้องเฮือนซ่านนั่นเป็นเพิ่นก็มีอ่าประตูได้ทางนี้เนาะอ้าย
เลย
อืมโดยเอาประตูอัดเลยพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เป็นจังได๋สาเรื่องก๊อกได้อ้าย
ตายเลยเทเลย
อ่าใช้ประมาณจักมื้อ
เดือน
ใช้เดือนหนึงใช้เดือนหนึงเซ็ตเบิกอ่ากองล็อก
มันหัก
บ่หักบ่
ใช้ไม่ได้เลย
ใส่บ่ได้เลยเอาน้ำใส่บัดนี้
ใช้ไม่ได้เลยอืม กินมาเดี๋ยวกินน้ำพ่นเลย
โอ้โดยโดยพี่น้อง บ่คือ
แต่มันมันหักนะ ต่อใหม่ จะเอาทอตัวหักนั่นนะนี่
อืม
มันก็ทอหักแล้วนั่นเลยไม่แมตหนึ่งใหม่
โดยโดย
ต่อกันก็ทอ
โดยเดี๋ยวนี้คือกินน้ำฝนบ่เดี๋ยวนี้
อืมกันพ้น
กินน้ำฝนบ่โอ้ เฮาเอามาเฮาต้มไว้น้ำฝน
บอกก็ต้มเลย
เป็นหยังคือบ่บ่ได้ต้ม
มันมีหม้อยังต้ม
บ่มีหม้อต้ม
หม้อแกงต้มยังไงหม้อแกงยังฮะ
อืม อืมโดยโดยคืออันน่ะฮอดยามฝนเฮาก็กินน้ำฝนแม่นบ่ ฮอดยามอันน่ะแล้งเฮาก็กินน้ำสร้างแม่นบ่น้ำบ่อเนาะ
ทาง น้ำสั่งน้ำร้านเขานี่
น้ำบาดาลพร้อมเนาะ
อืม
โอ้แต่ก็เฮาก็บ่ได้ค่อยต้มดอกเนาะอ่าเนื่องจากว่าปกติของเฮาแม่นบ่ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะเป็นจังได๋ซั่นน้องดาฮะดีใจบ่มื้อนี้
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
โดย
โอ้เพื่อจะได้กินซำนี้ได้เนาะ
โดย
อืมโดยพี่น้องเบิ่งนี้เนาะ ก็ดีใจนำซะ
หาชำนี้ยังยากเลย
ยากบ่จักสิซื้อข้าวแน่เนาะขนมได้ซะได้กินเรื่อยอยู่บ่
บ่
ขนมแฮงบ่ได้กินได้เนาะ
โดย
แม่นได้พี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องก็เห็นใจอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่จิตก็บ่ได้หังบ่ได้มีดอกเนาะแต่ก็อ่าได้มาอ่าเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ อ่าเห็นทางบ่แสนเพิ่นเนาะอ่าได้เป็นสะพานบุญมานี่บ่จิตก็ อ่ามาอ่าถือเครื่องถือของใช้อ่าถือเครื่องถือของซอยเนาะ
มันดู
ก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ย อ่าตัว โดยโดยเป็นจังได๋สัญญาณอย่างในซุมื้อซุเว้นนี่ อ่าบ่มีไฟบ่
มี
บ่
มีไฟนี่
ไฟโคมนี่บ่
แต่พวกนี้
อืม
ดอกไอ้นะ
อืมแบบนี้เอาบ่
ดับโคมแหละ
อืมโดยโดยโดย
เลย
ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีมุกดีใจแล้วก็สิให้ทั้งน้องเนาะขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อเอาน้องหล่ะเอ้ยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบคุณขอบคุณแม่กูใจดีให้อยู่ดีไม่แห้งให้เจ็บให้ไข้
โดย โดย
ให้ร่ำให้รวย
โดยสาธุเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งบัดนี้เนาะลูกเพิ่นอวยพรแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือสิให้ทั้งอ่าอ้ายเนาะอ้ายขอบบุญขอบคุณนะผู้ใหญ่เพิ่นเป็นหยังคือว่าบ่ได้
แห้งบ่ได้เป็นบ่ได้ บ่ได้
อ๋อ
เอาบ่เป็น
หาก
บ่เป็น
หากดีใจอยู่บ่
อืมดีใจอยู่
หากดีใจอยู่เนาะอื
อืมดีใจหักผมบอกบ่เป็นเหรอ
ม ดีใจอยู่หากเว้าบ่เป็นเนาะอ๋อหากคิดเห็นความดีของเพิ่นอยู่บ่
อืมบ่เป็น อืมคิดอยู่
คิดเห็นอยู่เนาะแต่ก็เว้าออกมาบ่ได้แม่นบ่
อืม อืม
โดยพี่น้องเอ้าจังไดก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันก็อ่า
คิดอยู่
ก็บ่จิก็บ่จักคำเว้าเนาะบ่ได้ก็อ่า ดีใจนำเพิ่นเนาะบ่ได้ก็จังไดจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นเว้าบ่เป็นเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นก็อ่าฮู้จักขอบุญขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่น
เลย
ก็คือกันเด้อน้องหนาเด้อเนาะ
เลย
อ่าดีมุกดีใจนำก็ขอให้น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
เลย
อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ตั้งใจเฮ็ดเนาะแล้วก็
เลย
ขึ้นกกไม้พร้อมเนาะน้องละ
อืม
เลย
อ่าระมัดระวังในเด้อ
เลย
เอ่อเคยกำบุ้งอยู่บ่ขึ้นไปนะ
กำมันแล้วบก
โอ้ยย่านย่านในบุ้งนี่เด้
กำบก ยันยังบก
อุ้ยอ่าทางบ่จิตนี่ก็เคยขึ้นต้นขี้ซี่คือกันเนาะพ่อพี่น้อง
ยันยันบก
โดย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  เอ่อโดยโดยเป็นยังไง
เรา
เจ้าคือกินแล้ว เป็นยังไงบ่ย่านเมาบ่
ยันกินหนักคือจะเมา
ฮะ
กินพอได้ยา
ยาบ่กินยาบ่
อืม
เดาบองยาบ่เดี๋ยวนี้อย่ากินหลายได้เอ้ย
อืม อืม
โอ
อืม้
อ่าก็คืออ่ามันเป็นไงยายาแบบไรนี่
ยาดีเจ็บเอวดีเจ็บเอวแล้ว
โอ้ยาดีเจ็บเอว
ดีเจ็บเอ
เจ็บเอวบ่เดี๋ยวนี้
ดีเจ็บเอว
โอ้หักอ้ายเดี๋ยวนี้เจ็บเอวสิ
บ่ตะกี้เจ็บนี่ดีแล้ว
โอ้โหย้อนมากินอันนี้ได้
กินดี
<laughs> โดยก็คือเบ้าเดี๋ยวเนาะอ้ายเนาะอ่ากินหลายอ่าก็เอิ้นว่าหยังกินหน่อยเป็นยากินหลายเป็นให้โทษเนาะ
อืม
อ่ากินพอเป็น
กินอะไรเมา
แม่นแม่นกินหลาย
อืม
ก็ให้โทษพี่น้องกินหน่อยก็พอแบบอ่าเป็นยานี่แหละเนาะ
เลย
แม่นแม่นแม่นน้องด่าก็อยู่ก็อย่ากินได้กินว่าก็ยังน้อยยังหนุ่มยังบ่ทันเจ็บแอวหรอก
เลยไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเบียร์
แม่นแม่นแม่นดีแล้วดีแล้ว
ไอ้คนคนเฒ่ากินนั่นตาย
แม่น
ตายแล้วคนเฒ่า
แม่นเบิ่งเด้อเสียเด้อ
คนเฒ่า
ก็อ่า
ดังกินไฟกันกินเหล้าก็ตาย
อ่าคือว่าซั่น
งกเดียว เอากินเหล้าเด้อเมาเหล้า
เมาเหล้าตายเลย
อ่า
ไปไหม
งกไผ่เป็นไผไหมเนี่ย
โอ
ไป้บุญอยู่บ้านชวัน
เดี๋ยวนี้ได้เคยมีบ่
บ่นี่หมดแล้ว
โอ
คนเฒ่าหมดแล้วคนเฒ่า
้ โดยโดยโดยอ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้อเสยเด้ออ้ายเด้อเนาะอ่าเพิ่นได้โอกาสหน้าพาใหม่เนาะหรือว่าอ่าถ้าหากว่ามีโอกาสเนาะ
นี่ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
อ่าทางบ่จิตกับทีมงานก็คือสิได้เข้ามาอ่าหาครอบครัวของอ้ายคือเก่าก็มีแต่ว่าขอให้อ้ายเนาะเป็นกำลังใจให้อ้ายสู้ต่อไปเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะอ่ะสบายดีสบายดีโอเคอ่ะน้องสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปจิกก็คือสิได้ขอตัวลงเลยแหละพี่น้องเอ้ยเคลื่อนซ่านด้านแป้นของเพิ่นก็คือสิอ่าแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เปิดประตูหมู่ดอกเลย
ยามนี้ก็ยามให้ยามหน้าคือว่าแหละพี่น้องบรรยากาศอ่าตอนนี้เนาะอ่าอ่าค่อยค่ำดงแดงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเคลื่อนซ่านด้านแป้นอ่าตะกี้ก็เพิ่นก็ตั้งอยู่หั่นแหละพี่น้องแต่ก็ตอนนี้เนาะอ่าเพิ่นก็พากันขุดขี้ดินอ่าถมตารางพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่ามีอันน่ะ น้ำเข้าตารางเพิ่นเนาะอ่ะดีแล้วพี่น้องเอ้ยจังไดก็อ่าถ้าหากอยากให้มันสะอาดสะอ้านก็เฮ็ดเอาเองพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ใหญ่เพิ่นสั่งสาให้เลยเนาะมีแต่ว่าอ่าตั้งหลักเองแหละพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ทางอ่า ตอนนี้ทีมงานเฮาก็คือสิได้ขอตัวเมื่อแม่นบ่ว่าตา
โดย กินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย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  โดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้ออ๋อจังไดก็คือว่าเนาะบ่แซนกินหยังกันน่ะ
กินหมักบัวเขาเลย
โดยกินหมักบัวไปซั่งก็คือมีแต่ว่าสิได้ขอตัวเมื่อได้ได้บัดนี้ได้ แม่นะขอตัวเมื่อก่อนเนาะ
อะไรแบบเนาะ
โดยอ่ะก็คือว่าเนาะบ่ตาบ่แสนเนาะอ่าก็มีแต่ว่าตอนนี้
โดยโดย มาก่อนเด้อพี่น้องจัดแจงก่อน
อ่าแม่นทีมงานของพวกเฮาก็คือสิได้ขอตัวเมื่อได้แหละพี่น้อง
โดย
แม่นแม่นแม่นอ่าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แผนเอาบ่ติ โดย
อ่าอ่ะตอนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อพี่น้องโดยโดยอ่ะอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออสบายดีเออ